สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ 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 มีเสียงบ่นอมีเสียงบ่นอ อ่ะ มีเสียงแล้วจ้ะ มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้ว มีเสียงแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ไม่มีเสียงนะ เมื่อวานนี้ไม่มีเสียงเนาะ วันนี้มีเสียงแล้วค่ะ วันนี้มีเสียงแล้วเรียบร้อยจ้า วันนี้มีเสียงแล้วเรียบร้อยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์จากใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจขอหน้าว้าวรัวๆนะคะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คือเกาค่ะพี่น้องค่ะ คือเกาเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วดันคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะนะคะ เล่นประจำค่ะ ดาวโจนส์3รัฐใช่ไหมเล่นประจำใช่ไหมคุณแม่จ๋าเล่นประจำไม่ควรพลาดเด้อนะคะ เมื่อคืนนี้คือปังมากแม่ เมื่อคืนนี้คือปังมาก3ตัวนี่ว้า3ตัวนี่3ตัวคุณแม่นะคะ ได้อยู่ในกลุ่มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในกลุ่มหรือเปล่าค่ะ ฟังเพจ กดแชร์ไปนะคะ อยู่ดีๆมันเป็นความรู้สึกว่าเฮ้ย อยากให้เห็นเลขนี่ถ้าให้เขียนเป็นปากกาสีแดงใส่กระดาษ A4 แบบเนี้ยใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนขึ้นมาฝากกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มเพื่อนขึ้นมาค่ะสาธุงวดนี้นั่งขอ3ตัวตรงถ้าขอได้จริงๆนะคะถ้าขอได้จริงๆหนูขอได้ไหมขอได้ไหมงวดนี้3ตัวตรงได้ไหมมันเป็นความชอบส่วนตัว หนูมีความคิดว่าเฮ้ยมันต้องมีสักคนใดคนหนึ่งที่ชอบเหมือนเรา มีคนใดคนหนึ่งที่ชอบเหมือนเรา งวดนี้มีในใจกันหรือยังงวดนี้มีในใจกันหรือยัง ยังยืนยันคำเดิมว่าชอบตัวนี้นะคะยังยืนยันคำเดิมว่าชอบตัวเลขนี้ มาไม่มาไม่สนใจเป็นคนมักเล่นเป็นคนมักเล่นมักเสี่ยงดวงมักเสี่ยงโชคเป็นคนชอบเล่นชอบเสี่ยงดวงชอบเสี่ยงโชคยังมั่นใจว่าชอบเลขนี้ค่ะ ยังมั่นใจว่าชอบเลขนี้ค่ะ ยังมั่นใจว่าชอบเลขนี้เดี๋ยวหนูฟันขาดให้งวดนี้ถ้ามาหนูขอให้มาตรงๆถ้ามาหนูขอให้มาตรงๆถ้ามาหนูขอให้มาตรงๆนะหนูขออย่างนึงหนูอยากได้สักงวดหนูของวดเดียวก็ได้อะ ใครก็ได้ทำให้หนูหน่อยหนูอยากได้สัก3ตัวตรงสัก1งวด3ตัวตรง1งวดได้ไหม3ตัวตรง1งวดได้ไหมขอ3ตัวตรงสักงวดพี่ ถ้ามีใครตรงจิตตรงใจเลขนี้กดเลขขึ้นมาชมหน่อยถ้าตรงใจกับใครตัวเลขนี้ดันตัวเลขขึ้นมารัวๆเลยค่ะดันตัวเลขนี้ขึ้นมารัวๆเลยค่ะขอคนที่แบบว่าชอบเหมือนชมนะใครไม่ชอบกดผ่านได้เลยนะคะเราจะไม่มีประเด็นดราม่ากันนะคะเราจะไม่มีประเด็นดราม่าเดี๋ยว3ตัวหนูปล่อยแน่นอนวันนี้เลย3ตัวหนูปล่อยแน่นอนค่ะกดเลขนี้ขึ้นมาดันเลขนี้ขึ้นมาใครเห็นแล้วกดเลขนี้ดันเลขนี้ขึ้นมารัวๆพี่จ๋ากดเลขนี้ดันเลขนี้ขึ้นมารัวๆช่วยกันนะคะกดเลขนี้เดี๋ยวหนูปล่อยให้เป็นเลขที่ชอบส่วนตัวเป็นเลขที่ชอบส่วนตัวขอการกดเพิ่มเพื่อนแล้วสติกเกอร์มาให้ชมเลยค่ะ ขอการกดเพิ่มเพื่อนแล้วสติกเกอร์ขึ้นมารัวๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาชมหน่อยค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ดันคอมเมนต์ขึ้นมาให้หนูเนี่ยใครกดเพิ่มเพื่อนได้แล้วสติกเกอร์หาชมเลยค่ะใครที่กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วสติกเกอร์มารัวๆแม่ ใครที่กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วสติกเกอร์มารัวๆเลยจ้ะใครที่กดเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วสติกเกอร์มารัวๆเอาสีอะไรตอนนี้มี2จิต2ใจระหว่างแดงกับน้ำเงินระหว่างแดงกับน้ำเงินเพียจ๋า2จิต2ใจระหว่างแดงกับน้ำเงินเอาจริงๆใส่สีแดงไปคงไม่โดนบล็อกหรอกเนาะ <laughs> โอเคเขียนสีน้ำเงินแล้วก็เน้นสีแดงโอเคไหมตัวเขียนสีน้ำเงินตัวเน้นวงกลมสีแดงโอเค you know โอเค <laughs> งวดนี้หนูถามก่อนถามทุกคนเลย งวดนี้หนูขอถามทุกคนเลยว่า ใครมีสูตรคำนวณได้9ไหมคะ ใครมีสูตรคำนวณได้9ไหมคะ พี่จ๋างวดนี้มีใครคำนวณได้สูตรตามสูตรอะเอาจริงๆตามสูตรงวดนี้ใครคำนวณได้9มีไหมคะ หนูเป็นคนชอบส่วนตัวนะหลายๆคนจะดู TikTok ชมนะหลายๆคนจะดู TikTok ชมชมจะให้ตัววิ่งตัวรูด1ตัวชมจะให้ตัววิ่งตัวรูด1ตัวได้ไหมบางคนบอกว่าพี่ชมคะงวดนี้ได้9กับ0ถ้า0ชมจะให้เลขนี้นะ ถ้า0ชมจะให้เลขนี้ค่ะ ถ้า0นะชมให้เลขนี้ชมปล่อยแล้วเรียบร้อยค่ะตัวเลขของชมรัฐบาลของชมลงกลุ่มให้แล้วเรียบร้อยนะคะรัฐบาลของชมลงกลุ่มให้แล้วเรียบร้อยพี่จ๋าถ้า0ชมจะให้เลขนี้ค่ะ นะ เราบอกใบเป็นตัวเลขดีกว่าเพื่ออะไรที่แบบว่าเอาไม่โดนอะไรที่แบบว่าเอ้ยเราจะไม่โดนบล็อกโดนแบนอ่ะต่อไปนะคะต่อไปเดี๋ยวชมจะเขียนใส่กระดาษแล้วนะเข้ากลุ่มยังไงคะกดเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะคะกดเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะคะสติกเกอร์หาชมเลยนะคะฝากอุดหนุนร้านชมน้องอ่ะเดี๋ยวไปเอากระดาษ A4 ก่อนพี่น้องนะคะ งวดนี้ชอบส่วนตัวที่สุดคือเลขนี้ค่ะชอบส่วนตัวที่สุดคือเลขนี้ถ้าพี่คนไหนชอบตามหนูได้แต่ขอแจ้งไว้ตรงนี้ว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าเลขจะออกตัวไหนถูกต้องไหม มันจะมีประเด็นดราม่าว่าเฮ้ยถ้าเก่งขนาดนั้น ถ้าเก่งขนาดนั้นถ้ารู้ขนาดนั้นทำไมไม่ซื้อเองซื้อเองค่ะ ซื้อเองทุกงวดถือกระถือบ่ถือกระบ่ถือคือบ่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะเพราะว่าซื้อเองทุกงวดอยู่แล้วถูกไม่ถูกหนูไม่ซีเรียสค่ะนะคะเป็นคนมักเล่นเป็นคนมักซื้อเนาะพี่น้องเนาะใครที่ชอบเล่นตามหนูได้ใครไม่ชอบก็กดผ่านใครที่ไม่ชอบหนูก็ไม่ต้องมาซื้อตัวเลขของหนูแค่นั้นเองคิดง่ายๆนะคะคิดง่ายๆตรรกะง่ายๆทุกคนต้องคิดได้นะคะตรรกะง่ายๆทุกคนต้องคิดได้นะคะส่วนใครที่ชอบเหมือนชมตามได้เลยอ่ะแปลกระดาษ A4 ก่อนพี่น้องแป๊บนึง คนละคนค่ะ โอ้ย อ่ะมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว ทุกคนขาทุกคนขาผมขออนุญาตแจ้งนะคะว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ชอบส่วนตัวนะ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ชอบส่วนตัวนะพี่จ๋า ชมขอล่างได้ไหมอ่ะ9งวดนี้ชมขอล่างได้ไหม9งวดนี้ชมขอล่างได้ไหม <laughs> งวดประจำวันที่11เอ้ย1/11เนาะ โอเค ไม่โดนนะไม่โดนบล็อกนะ เขียนแล้วนะอ่ะฝั่งเพจขากดเลข9ได้เลข9ใครกดเลข9ได้เลข9วันนี้ขอให้โชคดีขอให้ปังๆรัฐบาลงวดนี้ผู้ใดกดอีนางตามอีนางผู้ใดพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาขอให้โชคดีให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีให้ถูกรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่5เลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัว2ตัวล่างตรงๆเด้อสาธุเพียง มา สวัสดีค่ะ500คนพี่ๆฝั่ง TikTok แนวทางเนาะถ้าตรงจิตตรงใจกับใครจัดได้เลย หวังว่าทุกคนจะชอบนะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะทุกคนขา เดี๋ยวชมปล่อย รัฐบาลเสร็จเดี๋ยวชมจะไปคำนวณน้องนอยให้ชมปล่อยรัฐบาลเสร็จเดี๋ยวชมจะปล่อยน้องนอยให้เลยค่ะพี่ งวดนี้แม่ฟาดค่ะ งวดนี้แม่ฟาด งวดที่แล้วแม่ฟัน7นะงวดที่แล้วแม่ฟัน7เนาะ ใช่ไหมได้0727อ่ะพี่ๆชัดเจนไหม พี่ๆชัดเจนไหมคะชัดเจนไหม พี่ๆชัดเจนไหม นะคะ นะคะ ชัดเจนไหมคะชัดเจนไหมคะพี่จ๋าชัดเจนไหม ชัดเจนไหมคะพี่ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนบอ ชัดเจนไหมคะชัดเจนไหม หนูฟัน9เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยเลข2ตัวก่อนเนาะไอ้ชมขออนุญาตปล่อยเลข2ตัวก่อนกลับหัวมาสั่น เลขหยัง เลขอะไร เลขอะไร เลข9แหละ เลข9แหละพี่เลข9แหละ เลข9แหละ <laughs> อ่ะเดี๋ยวปล่อยเลขเป็นเลขที่ชอบส่วนตัว เป็นเลขชอบส่วนตัวพี่น้อง หนูถามหน่อย297กับ279เอาอะไร297กับ279เอาอะไรพิมพ์ขึ้นมาเอาตามแบบว่าคนส่วนมากดีกว่า297กับ279เอาอะไรคะ297กับ279เอาอะไร297กับ279เอายังเห็นไหมอนุเอาตามคนส่วนมากนะ297กับ279เอาอะไรพี่จ๋า ไปพร้อมแล้วดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมารัวๆเลยจ้านะคะเดี๋ยวชมจะให้แคปแล้วนะคะเดี๋ยวชมจะให้แคปแล้ว เดี๋ยว pan กล้องหลังให้เลยนะคะเดี๋ยว pan กล้องหลังให้เลยเป็นแค่แนวทางนะ มักกะตามมักกะกดผ่านค่ะพี่จ๋าใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดี ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครแคปแล้วเรียบร้อยนะคะ ดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมารัวๆเลยจ้าใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีนะคะ ใครที่แคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีค่ะ ใครที่แคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมาได้เลยค่ะ อ่ะโอเคบอพี่น้อง นะคะโอเคไหมโอเคไหม you know okay you know okay หรือเปล่า you know okay หรือเปล่า you know okay หรือเปล่า ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมาค่ะ นะคะใครที่แคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมาได้เลยค่ะ ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีค่ะ นะจ๊ะ ใครแคปแล้วเรียบร้อยดันคอมเมนต์พิมพ์คำว่าโชคดีขึ้นมารัวๆเลยจ้ะ โอเคบอพี่น้องนะคะโอเคนะ แนวทางสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะคะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงเฮงและปังปังเด้อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ